สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยก็กลับมาพบกันแล้วนะฮะหลายๆท่านก็ถูกก็โชคดีกันกับในสูตรนี้โดยเฉพาะบางท่านก็นำแค่เลขเด่น412เนี่ยไปจับนะครับก็ถูก42กันไปนะครับก็ยินดีด้วยนะฮะตรงนี้ก็มี28เนาะไม่รู้ว่าจะซื้อกันหรือเปล่าเพราะว่าออกเลขเดิม มาดูนะฮะก็คือเลขที่ออก3ตัวนะครับย้อนหลังไปก็ 3-4 งวดแล้วเนาะที่ออกมาแบบนี้นะครับเนาะอันนั่นแหละนะครับก็ไปเอางวดที่แล้วออก3ตัวเป็น254ก็ไปย้อนไปดูนะฮะในงวดที่ออก254ก็มีนะแล้วก็ไปเอาในหลักหมื่นหลักพันหลักร้อยมาเป็นเลขเด่น นะครับตัวที่มาจับเลยก็นำ2ตัว จับบวกกัน890เนี่ย ซึ่งนั่นแหละนะฮะผลที่ออกในงวดที่แล้วก็จะเป็นนะครับในที่ใน3 8 8 2 2 4นะครับนี่ก็มานะครับในที่ใน2882นะครับก็ไป เข้านะครับในที่ใน ล่างนะครับออกเลขเดิมนะฮะมาดูในงวดถัดมานะครับก็ต้อง จับแบบนี้นะครับ8 3 8 8 2 2 4ย้อนไปดูนะครับในเลขที่ออก2 2 4แบบนี้ อาจจะเป็น4 2 2ก็ได้นะหรือ2 4 2เนี่ย ซึ่งย้อนไปดูย้อนไปหลายเดือนเลยนะครับน่าจะตั้งแต่ต้นปีนะครับเนาะที่ออก2 2 4นี่ก็ เนี่ยอยู่นี่เนี่ย1 2 2 2 4นะ2เยอะเลยนะฮะ ก็ออกไปที่ใน1 2 2 2 2 4ถัดมาเป็น5 4 1 8แล้วก็28นะ28อีกแล้วนะครับเนาะ จะเหมือนครั้งก่อนหรือเปล่านะฮะ จะออก2 4อีกไหมเนาะเนี่ยเหมือน4 2 5 4เนี่ย4 2ก็มาออกตรงนี้ อันนี้หรือจะออก2 2มาออกตรงนี้หรือเป็น2 4มาออกอีก ก็เป็นไปได้นะฮะ2 4มาออกอีกเพราะว่า8 2ก็ยังออกซ้ำกันได้เลยถ้าทำแบบเดิมนะครับก็คือเอาหลักในตำแหน่งตรงนี้นะครับมาเป็นเลขเด่นนะครับหลักหมื่นหลักพันหลักร้อย4 1 8นะครับ4 1 8นะงวดที่แล้ว4 1 2ก็ขอให้เดินดีเข้าอีกแล้วกันนะครับใครที่ถูกกับสูตรนี้บ้างนะฮะขอคนละ1คอมเมนต์กันหน่อยนะครับพิมพ์คำว่าถูกหวยแล้วกันนะใครที่ถูกกับสูตรนี้หรือใครไม่ถูกก็พิมพ์คำว่าถูกหวยก็ได้นะฮะก็ขอให้ถูกหวยแล้วกันตามที่พิมพ์มาเลยนะส่วนตัวที่จะมาจับเลยนะครับนั่นแหละนะครับก็เอา2ตัวนะในหลัก10ตรงนี้2บวกกับ8ได้0นะครับก็เพิ่มแต้มไปเนาะ0 1แล้วก็2นี่เลยนะครับก็จะได้นะฮะในชุดนี้นะครับ แต่งวดที่แล้วผมไม่ได้เน้นบนเน้นล่างเนาะแต่เน้นล่างอันนี้ก็ ไม่มาเนาะอันนี้มันน่าจะเป็นล่างเนาะ เนี่ยล่าสุดก็ล่างแล้วกันนะครับสลับในที่ในสูตรนี้ ชอบในตัวไหนก็ซื้อก็จับแล้วกันนะครับ แต่เท่าที่ดูหลังๆเนี่ย หลักแสนนี้ก็ได้นะครับเนาะ นี่ ตรงหลักแสนเนี่ย5เพิ่มไปเป็น6ก็ได้เนาะในงวดนี้เด่น5เด่น6เนี่ยอย่างเช่นในตรงนี้ ตรงนี้ไม่ได้ นี่แหละก็เอาหลักหมื่นเนาะ เดี๋ยวเลขเดิมมันออกมาได้ไหมเนี่ย2 2 4 9 4 9 3อันนี้มา โอเคนะฮะ ได้แล้วนะครับเนี่ย อันนี้ก็มาเลขเดิมเหมือนกันนะครับ9339เนาะเหมือนในตรงนี้4224เนาะ9339เนี่ย แล้วงวดถัดมามันก็4554นะมันก็มาสลับกันอยู่ในตรงนี้หรือว่ามันจะสลับกันในตรงนี้ ถ้าสลับกันอยู่ในตรงนี้ก็มีไม่กี่ตัวนะฮะก็มี เพิ่มไป22ด้วย เนาะ วันที่28นะครับ 28/8หรือว่าจะเน้น8เนาะ28/8เนี่ยอาจจะออก28อีกเนาะ เลขดังหวยไทยนะไปออกหวยลาวนะครับ นี่เลยนะฮะก็เพิ่ม22ไปด้วยก็ใครทุนน้อยก็อาจจะเน้นแค่ซื้อไปแค่ล่างก็ได้นะครับเนาะนะครับส่วนในอีกสูตรหนึ่งที่ยังไม่ลงให้ก็คือสูตร2ตัวล่างนะสูตรนี้ ในตัวเด่นตำแหน่งตรงนี้ก็ยังมาในเลขเด่นอยู่เนาะนะครับผลออกในงวดที่แล้วก็จะเป็นในที่ใน3 8 8 2 2 4นะครับเนี่ยนะก็ มันก็ยังมาเลขเด่นนะ เนี่ยมี2เนาะ มา2เนี่ยนะฮะ ก็มาดูสูตรนี้นะฮะในล่าสุดนะครับเป็นสูตรเดิมเลยเนาะนะครับก็ผลที่ออกก็จะเป็นเอางวดที่แล้วเนาะก็จะเป็นในที่ใน3 8 8 2 2 4นะครับ3 8 8 2 2 4 3 8 8 2 2 4นะครับโอเคนะฮะเราก็เหมือนเดิมเลยนะครับหาหลัก10ในตัวแรกนะครับก็จะนำในที่ในหลักแสนเนี่ยนะครับคูณด้วยเลขคงที่2หลัก10คูณด้วยเลขคงที่9นะครับ2 3 2เป็น6นะครับ2 9เป็น18 6บวกกับ8เป็น14นะครับก็ได้แล้วแค่นี้เลยนะในหลัก10ตัวที่1หลัก10ตัวที่2นะครับเราจะนำในหลักหมื่นเนี่ย นะคูณด้วยเลขคงที่2แล้วก็หลักร้อยคูณ2เหมือนกันนะครับแล้วก็หลักหน่วยนี่ดึงลงมาก็คือ4 8 2นะครับเป็น16นะ2 2เป็น4ก็6บวกกับ4เป็น0นะเหลือ4หลัก10ตัวที่2ส่วนในที่ในหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยก็นำในหลักแสนนี่คูณด้วยเลขคงที่9หลักพันคูณด้วย2นะครับคูณ2หลักนะฮะ39เป็น27 82เป็น16นะครับก็จะเป็นในที่ใน7บวกกับ6เป็น13นำ3ตัวเนี้ยนะครับไปเพิ่มแต้มเป็น4ลดแต้มมาเป็น2แล้วก็1นะครับก็จะได้แล้วหลัก10 4ชนกันเลยนะครับ4 4 1 2 3 4 4 4 1 2 3 4ซึ่งครั้งล่าสุดนะฮะเนี่ย44ก็มา74 47เนี่ยหรือว่าจะเน้นเลข4นะฮะในงวดนี้เป็น41หรือ42ก็อาจจะออกเลขเดิมก็ได้นะครับ82 28เนี่ยยังออกมา2ครั้งเลยนะครับเนาะอ่ะก็ขอให้สูตรเนี้ยนะครับเดือนนี้เข้าอีกแล้วกันเนาะสำหรับในงวดของวันที่28ก็ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับบางทีหวยออกมาแล้วเนี่ยก็อาจจะไม่มีในนี้เลยนะฮะก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับอ่ะใครจับไม่เป็นนะฮะจับคู่นะครับก็จะได้ในที่ใน4 4 1 4 2 4 3 4 4เนี่ย เนาะ มีโอกาสเป็นไปได้ไหมเลขเดิมก็มีโอกาสนะฮะเนาะ นะครับอ่ะยังไงก็นะถ้าถูกใจยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเนาะอ่ะขอคนละไลค์ขอคนละคอมเมนต์นะฮะขอคนละแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับอันนี้ก็จะเป็นในสูตรอีกสูตรหนึ่งเนาะนะครับสูตร2ตัวบนล่างนะครับสูตรนี้ก็สูตรเดิมเลยนะครับเนาะอ่ะยังไงอย่าลืมกดไลค์แล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ